แสนดีลูกชัชชาติฟาดเดือดพิธา ชี้ไม่มีทางได้เป็นนายก แสนดีลูกชัชชาติ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โพสต์ฟาดพิธา ชี้ไม่มีทางได้เป็นนายก พร้อมแจ้งชัดสาเหตุที่คิดแบบนี้ กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันที หลังแสนดี แสนปิติ สิทธิพันธุ์ ลูกชายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ได้ออกมาโพสต์ประเด็นการเมือง ผ่านทางสตอรี่ในอินสตาแกรม ถึงพรรคก้าวไกล และนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าทีมสีส้ม พรรคก้าวไกล ขอให้ผมได้พูดความจริงกับพวกคุณ ในฐานะคนที่ support เพื่อไทย หนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาล ก่อนเผยความคิดเห็นส่วนตัว เก้า ข้อดังนี้ หนึ่ง การแก้มสองเจ็ดสอง จะไม่มีวันเกิดขึ้น สอง การแก้กฎหมายที่เป็นที่โต้แย้งจะไม่สำเร็จ สาม พิธาไม่มีทางได้เป็นนายก ไม่มีวัน สี่ ตราบใดที่พรรคก้าวไกลยื้อเพื่อโหวตนายกต่อไป คุณจะไม่มีทางชนะ ห้า คุณไม่เคยชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ ก้าวไกลและเพื่อไทยมีที่นั่งห่างกันเพียงแค่สิบที่นั่ง คุณจะไม่ได้หมากไปสักตัว เพราะโอกาสของคุณหมดลงแล้ว หก วุฒิสภาและคนทั่วไป เขาไม่สนใจข้อเรียกร้องของคุณหรอก พวกเขาจะมีอำนาจต่อไปอีกหนึ่งปี การเลือกตั้งครั้งหน้าพยายามชนะให้เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ไทยรักไทยเคยทำได้ในตอนปี สองพันห้า แล้วผมจะลองคิดดูอีกที เจ็ด คุณไม่มีนโยบายเศรษฐกิจที่เป็นไปได้ นายทุนต่างๆ ไม่ต้องการให้พวกคุณมีอำนาจ ส่วนเกษตรกรต้องการนโยบายที่จ่ายเงินให้พวกเขาได้ ไม่ใช่นโยบายความเท่าเทียมทางเพศ หรือการแสดงออกโวกที่ไร้สาระพวกนั้น แปด โดยสรุปแล้วไม่มีใครต้องการให้คุณได้ตำแหน่ง มีเพียงแค่พวกวัยรุ่นบ้าบอ กับเด็กที่ไม่เชื่อฟังเท่านั้นแหละ เก้า พรรคของคุณมีอายุแค่สองปี พวกคุณทำอะไรบ้างล่ะในช่วงห้าปีที่ผ่านมา มีแต่คดีแล้วคดีเล่า แถมระดับหัวหน้าสามคนยังโดนแบนถึงสิบปี และพิธาเองก็จะโดนแบนแบบเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีข้อความหนึ่งระบุว่าได้เวลาที่ต้องเสียสละทุกอย่างแล้ว สีส้มเพื่อให้ฝั่งสีแดง คุณได้โอกาสของคุณไปแล้ว ตอนนี้ควรให้พวกเราเพื่อไทยนำพาประเทศไทยไปสู่อนาคต เพราะเราเป็นคนที่ให้ความสำคัญทางเศรษฐกิจมาเป็นลำดับต้นๆ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นเสือตัวที่ห้า เราจะไม่มีวันทำสำเร็จ ถ้าคุณเอาแต่พูดเรื่องปัญหาสังคมและกฎหมาย เราควรโฟกัสที่เศรษฐกิจและวิธีการหาเงินเข้ากระเป๋าประชาชน อย่าให้เราต้องทำในสิ่งที่ชั่วร้าย ฟังพวกผู้ใหญ่บ้าง เพื่อไทยคือพรรคของประชาชน ส่วนก้าวไกลคือพรรคของพวกตื่นตัว และพวกที่ต้องการล้มล้างวัฒนธรรม นอกจากนี้แสนดียังโพสต์ข้อความทิ้งท้ายระบุว่าเพื่อความชัดเจนนะ ผมคิดว่านโยบายของก้าวไกลน่ะใช้งานได้จริง มันคือการพลิกโฉมและมีความสร้างสรรค์มาก แต่ผมไม่ชอบผู้นำและคนที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงท่าทางการประท้วงเมื่อปี สองพันยี่สิบ ผมยังคงเป็นคนฝ่ายประชาธิปไตย และไม่ได้ต้องการให้เพื่อไทยร่วมรัฐบาลกับประวิตร อนุทิน และรวมไทยสร้างชาติได้โปรดเข้าใจในความเห็นที่แตกต่าง เพราะเราทุกคนมีมุมมองที่ต่างกันเพื่อประเทศไทย